สวัสดีครับ เรียนคุณครูประจำรายวิชาที่เคารพ กับผมนายพิสิทธิ์คมทะยอมใหม่ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/1เลขที่3
ค่ะ และดิฉันนางสาวพรนิภาวงศ์กาลสินธุ์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/1เลขที่12ค่ะ
ครับ วันนี้นะครับเราจะมานำเสนอลักษณะคำประพันธ์ในเรื่องสามัคคีเภทคำฉันท์ซึ่งเราจะมานำเสนอวังสัฏฐฉันท์12ครับ
ค่ะ ซึ่งแผนผังของวังสัฏฐฉันท์12นะคะ ก็จะมีแผนผังดังนี้ค่ะ วังสัฏฐฉันท์12นะคะ จะมีลักษณะคล้ายอินทรวงฉันท์แต่ต่างกันที่ว่าวังสัฏฐฉันท์12คำแรกจะเป็นคำละหุเสียงสั้น ส่วนอินทรวงฉันท์คำแรกจะเป็นคำครุเสียงยาว นอกเหนือจากนั้นนะคะจะเหมือนกันทุกประการค่ะ
ครับ วังสัฏฐฉันท์12 1บทมี2บาท บาทละ12คำ แบ่งเป็น2วรรค วรรคแรก5คำ วรรคหลัง7คำ ลักษณะครุละหุเหมือนกันทุกบาท คือละหุครุละหุครุครุละหุละหุครุละหุครุละหุครุครับผม
ค่ะ วังสัฏฐฉันท์12นะคะ เป็นฉันท์ที่มีสำเนียงไพเราะประดุจเสียงขลุ่ยหรือปี่ นิยมใช้ในการพรรณนาความรู้สึกอันไม่ราบรื่นของตัวละคร บรรยายความเช่นเดียวกันกับอินทรวงฉันท์ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการยกตัวอย่างบทประพันธ์วังสัฏฐฉันท์12ดังต่อไปนี้ค่ะ เถอะเราก็เอ็นดู ทิชคูและเศร้าหทัย เพราะที่ทะมีใจ สุจริตวินิจวิจารณ์
พระพ้องพระอาชญาบ่มีหน้าจะเป็นจะปาน มิหนำนิเทศการทวิวิทลุทัณฑทวน
ค่ะ จากบทประพันธ์ข้างต้นนะคะ สามารถถอดบทประพันธ์ได้ดังนี้ค่ะ เอาเถอะเรามีใจเอ็นดูท่านและเสียใจ เพราะท่านมีความคิดพิจารณาอย่างสุจริตใจ จึงได้รับพระราชอาญาอย่างไม่สมควร ทั้งยังถูกลงโทษด้วยการเนรเทศอีกสถานหนึ่ง
ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการถอดบทประพันธ์และโครงสร้างของวังสัฏฐฉันท์12 หากผิดพลาดประการใดพวกเราขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ พวกเราต้องขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีครับ